โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมหาเงินเอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับแอปเกมหาเงินตัวนี้นะครับ ผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับ เป็นเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับผมมีชื่อว่า Crazy Hero นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมเกมนี้นะครับ หลักการในการหาเงินเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมผ่านด่านนะครับ เพื่อเก็บสะสมเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ก็ผมลองเล่นมาประมาณ สอง วันนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมได้ยอดเงินตรงเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสั่งถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อ่า นี่นะครับก็จะเป็นยอดเงินที่ผมสั่งถอนไปเนาะ ผมสั่งถอนไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถสั่งถอนได้ สาม ระดับเนาะ ก็จะมี สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถอนยอดน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้รับเงินไวขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า หลักการในการถอนเงินเนี่ยก็คือเราจะต้องอยู่ในคิวนะครับที่ ห้าสิบ เนาะ เราจะ อ่า ได้รับเงินจากการถอนทันทีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คิวผมมันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ วิธีการให้เราเนี่ยได้รับเงินในการถอนไวขึ้นก็จะมีการเร่งรัดคิว ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมให้ผ่านด่าน หรือว่าจะเป็นการดูโฆษณา มันก็จะรัดคิวให้ เก้าสิบห้า คิว หรือว่าถ้าเกิดเชิญเพื่อนก็รัดคิวให้ ร้อย คิว ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเงินเข้า เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกเงินให้กับเพื่อนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าแอปนี้ถอนเข้านะครับผม อ่ะ ซึ่งแอปนี้ถ้าใครที่สนใจอยากจะหาเงินเข้า True Wallet แบบผมนะครับ โดยที่แค่มีเวลาว่างเนาะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อนเนี่ย ก็สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ลิงก์ด้านล่าง แล้วก็ถ้าใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ อย่าลืมไปกรอกรหัสเชิญนะครับ เพื่อรับเงินฟรี สองร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มันจะมีเป็น อ่า รูปจดหมายอยู่เนาะ ถ้าเกิดกรอกรหัสเชิญเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับเงินตรงนี้ฟรี สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า หลังจากกดเข้ามาก็ให้เพื่อนกรอกรหัสตามนี้ได้เลยนะ เก้าสองสี่หนึ่ง เก้าเจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็กด Submit ไปแบบนี้นะครับ อ่ะ หลังจากกด Submit เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับ อ่า ในส่วนของเงินตรงเนี้ยฟรี สองร้อยห้าสิบ บาท เก็บสะสมครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถสั่งถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาเงินได้อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นเหรียญทองตรงนี้ อ่ะ เหรียญทองตรงเนี้ยจะถอนถูกหน่อยแค่ สิบ บาทก็สามารถถอนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บได้ประมาณ เจ็ด บาทละนะครับ อ่า เล่นมาประมาณ สอง วันเนาะ ก็ อ่า ตรงเนี้ยนะครับสามารถหาได้จากไหนบ้าง ก็สามารถหาได้จากเมนูพวกนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น การเชิญเพื่อน การทำภารกิจรายวัน หรือว่าจะเป็นการผ่านด่านตรงนี้ อ่า ผมแนะนำเป็นสามเมนูนี้นะ ก็เดี๋ยวพาดูแต่ละอันก่อนเนาะ เริ่มที่กล่องหีบก่อน กล่องหีบตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกอินรายวันนะครับ สามารถที่จะเข้ามารับได้นะครับ อ่า วันละ สองพัน เหรียญตรงนี้เลยนะครับผม ก็ สองพัน เหรียญตีเป็นเงินประมาณ สอง บาทเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้รับ อ่า เหรียญที่มากกว่านี้ก็ต้องผ่านถึงเลเวล ห้าร้อย ก็จะได้รับวันละ สามพัน เหรียญนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมี อ่า ภารกิจด้านล่างเนาะให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านให้ครบ สิบ ด่าน ดูวิดีโอเชิญเพื่อน หรือว่าผ่านด่านให้ถึงด่านที่กำหนดเนี่ย ก็จะได้รับเงินก้อนสีเขียวนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้ ก็จะมีให้รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินเกม การผ่านด่าน การทำภารกิจเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาไล่ทำได้นะครับ จะเป็น quest รายวันตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้รูปลำโพงตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนแต่ละคนก็จะมีโอกาสได้รับ อ่า เงินรางวัลเป็นเงินสีเขียวเนี่ย สิบสอง บาท แล้วก็เป็นเหรียญทอง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะว่าเพื่อนๆ อ่า เขาจะต้องเล่นให้ผ่านด่านเท่าไหร่เท่าไหร่เราถึงจะได้รับนะครับ ตรงนี้ผมก็เชิญเพื่อนไปประมาณ ห้า คนนะครับ อ่า ไม่เน้นเชิญเพื่อนเท่าไหร่นะครับ อ่า เงินที่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงเนี้ย มาจากการที่เราเนี่ยขยันเล่นเองล้วนๆนะครับ อ่า เปิดให้ดูเลย เนี่ย จากการเชิญเพื่อนผมได้แค่ สามสิบสาม บาทเองนะครับ ก็ที่เหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย มาจากการเล่นผ่านด่านเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่าน หนึ่งร้อยหกสิบหก เนี่ย วิธีการเล่นก็แค่ อ่า หาทางนะครับ ให้ อ่า ตัวอัศวินเนี่ย มันไปเก็บเหรียญให้ได้นะครับผม อ่า แล้วก็ เอ่อ นี่นะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้เลย เนี่ย หาทางให้มันไปเก็บเหรียญให้ได้นะ แค่นี้เอง เราก็จะผ่านด่านละ หรือบางด่านมันจะมีเจ้าหญิงให้ช่วย เราก็ไปช่วยเจ้าหญิงนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ กดไปนะครับ นี่ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ การผ่านด่านแต่ละด่าน บอกเลยว่าเล่นค่อนข้างที่จะเพลินนะครับ เพลินมากๆเลย อ่ะ อย่างด่านนี้มีเจ้าหญิงเนาะ เราก็นี่ลงไปช่วยนะครับ นี่เห็นปะ ง่ายๆเลย คือมันก็จะมีด่านที่ทั้งง่ายแล้วก็ยากนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนเล่นไปสักพักเนี่ย เพื่อนๆจะรู้ทริคนะครับว่าต้องเล่นแบบไหน อ่า แบบนี้นะครับผม อ่า โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับแอปเกม Crazy Hero นะครับ เผื่อเพื่อนคนไหนสนใจ อยากจะหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ก็สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ